สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลองมาต่อกันพลาตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกที่เราเลือกมาเลยก็คือ Entry Grade Entry Grade รุ่นที่เราเลือกมาก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ที่เขาเรียกกันว่าปู่ แล้วก็ไอส่วนที่เป็น Entry Grade นั้นเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต่อกันพลาใหม่ๆ หรือเริ่มต่อเป็นตัวแรก มันก็จะไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมาย แต่เราก็ได้ตัวอื่นมาด้วยเช่นกัน เป็น เอส ดี เอช จี อาร์ จี ซึ่งใน step ของกันดั้มอ่ะที่เขาต่อต่อกันอ่ะ ก็คือเขาจะไล่ไซส์จาก เอส ดี เอช จี แล้วก็ อาร์ จี ไอ้คำว่า เอช จี กับ อาร์ จี อ่ะขนาดหุ่นอ่ะมีความเท่ากันแต่ชิ้นส่วนในการประกอบอ่ะ อาร์ จี จะมีความละเอียดมากกว่า แล้วก็ไซส์ถัดไปก็จะเป็น เอ็ม จี แล้ว พี จี แล้วก็เป็น mega size ซึ่งวันนี้เราก็แค่มาลองต่อตัวนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จก็คือจะขยับไปไซส์ต่อไป ไปดูกันเลย ในส่วนอุปกรณ์ที่เราใช้นั้น ตัวนี้ เราลองไปซื้อกรรไกรที่มันเป็นปลายแหลม เป็นกรรไกรตัดหนังตัดเล็บอะ เราเห็นว่าไม่ มันแบบน่าใช้ดี แต่ไม่รู้ว่าจะใช้กับงานพวกนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็กรรไกรสำหรับตัดชิ้นส่วน แต่อันเนี้ยของเรายังไม่ได้ซื้อตัวแพงมานะ อันนี้อาจจะลองก่อน เรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ในกล่องก็จะมีอันนี้เป็นคู่มือการต่อ แล้วเขาก็จะบอกว่าแผง runner ที่เราได้อะมีทั้งหมดกี่แผง ก่อนแกะซีลพลาสติกอะค่ะ ก็นับให้ครบนะ ถ้ามีปัญหาเราอาจจะเคลมกับทางร้านได้ นี่ อันนี้คือแผง runner ที่เราได้มาทั้งหมด ส่วนแรกเรามาเริ่มต่อเป็นส่วนหัวก่อนเลยนะ อันนี้เราก็ได้ส่วนหัวมาแล้วนะ เรียบร้อยเป็นหนึ่งส่วน ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของ body นะ body เอ หนึ่งมือสอง ตอนนี้เราก็ได้ส่วนของ body มาแล้วนะ มาถึงส่วนที่เป็นแขนบ้าง หลังจากได้แขนสองข้างต่อไปเขาก็จะเอาส่วนที่เราประกอบไปแล้วก็หัวกับตัวมาประกอบกับแขนเนาะ เอาทั้งสามส่วนมาประกอบรวมกันก่อน หัว ใส่ไปที่ตัว แขน แขนขวา แขนซ้าย แล้วก็เอา บี หนึ่ง กับ บี หก มาปิดทับ ได้ครึ่งตัวมาเรียบร้อย ต่อไปในส่วนของช่วงลำตัวช่วงที่เป็นเอวนะคะ ได้ส่วนที่เป็นเอวแล้วเรียบร้อย ต่อไปเลย ไปเป็นส่วนของขา บี ได้ในส่วนของ ขามาแล้ว อันนี้จะเอาขาไปประกอบกับส่วน เอว เอาหันผิดแล้วเอา เอาเลยเหรอ ขาไปประกอบกับส่วนเอว ส่วนนี้ประกอบกับส่วน ลำตัว แน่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  นี้เราก็จะมาปิดตรง นี้ ได้ส่วนทั้งตัวเรียบร้อย แนว ต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาวุธ ในส่วนของอาวุธนั้น มีมากมายหลายชนิด เยอะจนงงไปหมด น่าจะถือกันไม่หมดซะทีเดียว
อันนี้เป็นปืนบาซูก้า ถามว่าเคยดูกันดั้มไหมไม่เคย แต่ทำไมอยากต่อ อยากต่อ แค่อยากต่อเลย E สาม E สาม อะไรอะ E หนึ่งสาม E หนึ่งสามใส่เข้าไปตรงนี้ ติดที่ตรง
ได้บาซูก้ามาแล้ว ต่อไปเป็นปืน ปืน ได้ปืนมาแล้ว อันนี้จะเป็นโล่ที่เราไปต่อมา เนื่องจากแบตหมดนะ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้จากการต่อ Entry Grade ถ้าถามว่ายากไหมในการต่อกันดั้มตัวแรกตัวนี้เราว่าไม่ยากต่อได้อยู่นะ แล้วก็อาวุธที่เขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต่อกันพลาเป็นตัวแรกๆ ลองตัวนี้ได้เลย แล้วก็คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ ตัวต่อไปน่าจะเป็น เอส ดี เราจะค่อยๆขยับ step ไปทีละขั้นจนกว่าเราจะไปถึง mega size นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า